อ้าว สบายดีและก็สวัสดี คุณผู้ฟัง ท่านผู้ฟังทั้งหลาย บัดนี้แอดมินเองก็สิมาเว้าเรื่องพระอินทร์ให้คุณผู้ฟังและท่านผู้ฟังทั้งหลายรับรู้ ว่าพระอินทร์นี่คือไผ เป็นแนวใดเป็นจั่งใด พระอินทร์นี่คือเทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดู หรือที่เอิ้นว่าศาสนาพราหมณ์ มีหน้าที่ปกครองสวรรค์ สร้างสายฟ้า สร้างลม ลมพายุ สร้างฝน และสร้างสงครามไปพร้อมพร้อมกัน เป็นทั้งท้าวสักกะ หรือเทวาธิราช ผู้เป็นใหญ่หั้นในสรวงสวรรค์ชั้นลาวดึงส์ และทั้งเป็นผู้ปกครองพุทธ ปกครองปกป้อง อ่า พุทธศาสนา ปัจจุบันพระอินทร์ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู หรือศาสนาเก่านั่นเนาะ ถูกลดบทบาท ถูกลดบทบาทลงหลาย โดยเขาหั้นยกเอาพระตรีมูรติเทพเจ้า เอ่อ ใหม่ของฮินดูขึ้นมา แต่ว่าก็บ่ใหม่ปานใดดอกเนาะ ก็คือ อ่า พระศิวะ พระพรหม แล้วก็พระนารายณ์ถูกยกขึ้นมา ศัตรูของพระอินทร์นี่ก็แม่นพวกอสูร พวกหมู่มารทั้งหลาย รูปร่างของพระอินทร์มีรูปร่างสีขาว เขียว เหลือง สุก หลังทอง ตามแต่ละคัมภีร์ก็ตากกล่าวต่างกัน ว่าสีของพระอินทร์นี่แตกต่างกัน ตัวอย่างว่าในศาสนาพุทธนี่เว้าว่าพระอินทร์นี่มีรูปร่างสีเขียว พระอินทร์มีพระมเหสีนำกันสี่คน คือนาง อ่า สุธัมมา นางสุจิตตา นางสุนันทา และก็นางสุสาลา สี่คนนี้นี่แม่นมเหสีตามศาสนาพุทธ แต่ว่าศาสนาพราหมณ์นี่ก็แตกต่างออกไป ศาสนาพราหมณ์นี่ก็ว่ามีนาง มีนางสัจจี หรือนางสัจจีนี่ก็คือเป็นเมียของพระอินทร์ หรือบางคัมภีร์นี่เอิ้นนางสัจจีนี่เอิ้นว่าอินทานี นางอหลยา นางกุนตี และก็นางอัปสรอีกซาวล้านตน บางคัมภีร์ก็ว่ามีฮอดซาวห้าล้านตน เอ่อ มีเป็นจำนวนมากหลวงหลายเนาะพระอินทร์ มีราชบุตรหรือว่าลูกนั้นหลายพระองค์ตามคัมภีร์แตกต่างกันไป เช่นว่ามีพระชยัน มีพระชยันตี เอ่อ มีนางเทวเสนา มีพาลี อันนี้ก็แม่นในเรื่องของ เอ่อ ศิลารามเนาะ ในมหากาพย์ศิลารามนี่ว่ามีพาลี มีอรชุน อรชุนนี่ก็หลังๆมาก็คือในมหาภารตะ มีพ่อชื่อกัสยปะ และก็แม่ชื่ออทิติ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับเรื่องราวของพระอินทร์ ก็มีมาเว้ามาว่าส่ำนั้น โอกาสหน้าแอดมินก็สิหามาเว้าให้ฟังใหม่ สำหรับโอกาสนี้สวัสดีครับ